นี่ทุกคนดูครับฟางก็จะพุ่งแบบยาวเลยทุกคนนะฮะ คันก่อนนี่พุ่งสั้นๆเนี่ย ดูไม่สมจริงครับผมนะฮะ นี่ก็นี่ครับผมเฮ้ย พุ่งแบบยาวๆครับ คลิปนี้ผมพาทุกคนมาอัปเกรดเจ้าปานเจริญการช่างนะครับผมนะฮะตัวนี้เป็นรุ่น 2024 นะครับผมนะฮะเป็น ผมได้อัปเกรดระบบฟางครับผมนะฮะฟางออกพุ่งสมจริงกว่าเดิมครับผมนะฮะซึ่ง อันนี้ผมได้ลงเขาเรียกว่า โค้ดนะผมโค้ดที่ว่ารถเกี่ยวข้าวสามารถเกี่ยวข้าวได้ ทุกแบบเลยนะครับผมนะฮะนี่ก็ไปดูคลิปเมืองนอกมานะครับผมนะฮะก็ไม่ต้องทำ mod แยกเลยนะฮะ mod เดียวกันนี่สามารถเกี่ยวข้าวแบบไทยเราได้ครับผมนี่ก็อยู่กับแปลงนาแบบโอ้โหนู่นครับ20 กว่าไร่ทุกคนนะครับเป็นข้าวแบบ นาดำทุกคนนะครับนี่ผมจะทุกคนมาเกี่ยวนะครับ คันนี้ก็อัปเกรดปากเกี่ยวครับผม จากตัวเดิมเป็นไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่เริ่มอัปเกรดขึ้นมาครับผมแล้วก็ยืดเฟรมครับผมนะฮะนี่ ตัวเลสนี่เป็นเลสด้านนะครับผมทำรอบก่อนมันเงาเกินทุกคนนะครับดูไม่สมจริงครับคันจริงมันจะเป็นเลสด้านทุกคนเนี่ยนี่ครับ นี่เลยฮะ ตัวต้นของคนจริงครับ ให้ดูรอบๆคันก่อน <laughs> ตอนนี้เป็นแบบร่มนะฮะนี่ส่วนตัวแอร์อยู่ด้านบนครับนู่นครับผม แตกต่างกันเล็กน้อยฮะเรื่องสีเฟรมด้านล่างครับอันนี้ออกส้มๆนะ ส้มแดงครับผมเนี่ยอันนี้ออกส้มแบบอ่อนๆนะฮะนี่ครับผมปากเกี่ยวนะฮะ นี่ผม สวยงามนะจ๊ะ <laughs> ฮีโร่ครับผม นะฮะโมเดล 2024 ครับส่วนตัว 25กำลังอัปเกรดนะครับ จะเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะตัว 25 ก็จะเป็น ถังน้ำมันจะวางแบบแนวขวางนะครับผมนะอันนี้เป็นแนวยาวนะครับ แล้วก็ พวกสติกเกอร์ครับเพิ่มมาเยอะฮะ อันนี้โอ้ยสติกเกอร์นี่หายไปไหนแล้วรับประกันสติกเกอร์รับประกันนะ <laughs> ลืมแปะนะฮะ เครื่องยนต์ G8C Turbo 1 ตัวครับ <laughs> ดูโล่งๆไปตรงนี้นะครับมันขาดอันนี้นี่เองทุกคนตัวปัดฟางนั่นเองนะตัวกระจายฟางนะครับ โอเค ขึ้นรถครับปุ๊ชนี่ ก็อัปเกรดเสียงด้วยฮะ ก็ค่อยไล่นะค่อยไล่เก็บความสมจริงไปเรื่อยครับผมนะทุกคน <laughs> ตัวร่มก็แอนิเมชันครับกางร่มได้ครับผมเก็บร่มได้นะครับ จึ๊กนะครับ แจมแจมแจมฮะ เฮ้ยไฟไม่ติด ไม่ <laughs> เป็นไรฮะ โอเคครับ ลงเปิดหน้างานก่อนนะครับผม มาฮะ นี่ทุกคนดูครับฟางก็จะพุ่งแบบยาวเลยทุกคนนะฮะ คันก่อนนี่พุ่งสั้นๆเนี่ย ดูไม่สมจริงครับผมนะฮะ นี่ก็นี่ครับผมเฮ้ย พุ่งแบบยาวๆครับ เสียงเกี่ยวฮะ มีน้องคอมเมนต์ว่าเหมือนเฮลิคอปเตอร์ฮะ อันนี้ผมอุตส่าห์ตัดเสียงมาจากคลิปเลยนะฮะ <laughs> แปลกดีเหมือนกันเนี่ยทุกคน เสียงรถเกี่ยวนี่จะฟังเพลินนะทุกคนนะฟังแล้วง่วงนอนครับ ถ้ามันสมจริงต้องง่วงนอนครับเวลาฟัง <laughs> เก็บขอบเก็บขอบ แปลงนี้ผมสร้างขึ้นมาเองทุกคนเนี่ยครับแปลงข้าวนาดำเนี่ยเราต้องสร้างขึ้นมาเองครับผมนะฮะ ส่วนคลิปสร้างนี่ผมเคยสอนไว้แล้วนะครับผมย้อนไปดูได้นะ นี่ อุ้ย แต่ผมไม่ชอบอย่างเดียวฮะปั๊มน้ำครับมันอยู่ติดเกินเนี่ยทุกคน ถ้าเราเกี่ยวไม่ดูเนี่ยชนเนี่ย <laughs> ก็ มีความสมจริงขึ้นเนี่ยถ้าเล่นแบบว่ารถเกี่ยวไทยฮะแล้วก็เจอกับข้าวครับผม ข้าวแบบเอเชียนั่นเองครับ ส่วนวิธีการนะ แต่ผมจะ แนะนำอีกคลิปหนึ่งแล้วกันเนาะนะฮะ ก็คือแค่โหลดมอดนะครับผมนะ แตกไฟล์แล้วก็ก๊อปไปวางแค่นั้นเองฮะ นี่โหย รถมันโยกครับทุกคน นี่ครับรถมันต้องมีน้ำหนักทุกคนนะฮะนี่ดูรอยล้อครับเอ๊ะ น่าเล่นขึ้นเยอะเลยนะครับผมในเกม Farming 25 นะ สำหรับสายที่ ชอบเกี่ยวข้าวนะครับอุ้ย ตรงปากเกี่ยวนี่ ยังไม่แปะสติ๊กเกอร์นะครับผมนะต้องมีสติ๊กเกอร์ด้วยนะ <laughs> รถใหม่รถใหม่ฮะ ตรงนี้ผมทำการยืดเฟรมนะฮะตรง ล้อช่วงล้อจะยาวขึ้นนะครับผมนะ ทำให้ช่วงรถดูแบบมีมิตินะ คันก่อนผมกะเอาฮะ ช่วงมันสั้นไปทุกคน พอเรายืดออกมาก็ ทำให้ตัวรถมี ความสมจริงขึ้นเงี้ย เลสก็เป็นเลสด้านนะฮะ ตรงนี้มันด้านไปหรือเปล่าทุกคน โอ้โหตรงนี้มีกระสอบปุ๋ยครับลืมเก็บ นี่ผมดำไว้นะผมใช้รถดำ <laughs> ใช้รถดำนานี่ประมาณ8คันเลยฮะ คือ มันยังไม่มีหมดเขาเรียกอะไรนะหมดที่ว่าเสกข้าวเสก นาเสกอะไรได้ครับผมนะฮะเหมือน Farming เวอร์ชันเก่านะฮะ ผมต้อง ดำเองครับใช้รถ ดำประมาณ8คันครับ ให้ AI มันช่วยดำทุกคนนะใช้เวลาไปเยอะเหมือนกันนะถ้าเล่นจริงโอ้โห ก็มันระยะการดำใกล้เคียงกับรถจริงครับ เกือบชั่วโมงกว่าทุกคนชั่วโมงกว่าๆเลยฮะ ผมต้องปล่อย <laughs> เปิดคอมไว้ทุกคนนะ ฮาดีเหมือนกันเนี่ย นี่ก็เปลี่ยนท่านั่งคนนั่งใหม่ครับผมนี่ เบาะนี้เป็นเบาะซิ่งทุกคนนะ ฮะ ก็เป็นเบาะที่แกะมาจากน่าจะเกมอื่น <laughs> สวยงามครับพาดูมองด้านในแล้วกัน เฮ้ย ไถเกี่ยวยังไงวะเนี่ย นี่ พอลงหมดที่มันเกี่ยวข้าวได้ทุกภาคนี่ก็ ไม่ต้องทำรถ2เวอร์ชันเลยนะฮะทำเวอร์ชันเดียวนะครับ นี่ดู สมจริงครับมุมมองนี้ ต้องใช้จอยคันโยกนะทุกคน ปรับให้มันสมจริงครับซ้ายขวาเดินหน้าครับผมนะฮะ นี่ลองงบก่อนนะครับ งบประมาณยังไม่ลงฮะ จะทดสอบระบบ AI การเกี่ยวนะว่ามันจะ เกี่ยวดีหรือเปล่าทุกคนนะครับผมนะผมไม่แน่ใจว่าผมได้ลง โค้ด AI ไว้หรือเปล่าครับ ลองกดดูครับนี่ ไปแล้ว <laughs> ลุยข้าวเลย เขาว่าตั้งลำใหม่มัน นี่ แต่ว่าเกี่ยวฝั่งนี้กลับนะฮะ กลับข้างครับไม่ถูกนะฮะ คันชักของผมจะอยู่ด้านขวาครับต้องเกี่ยววนซ้ายฮะ นี่ครับอันนี้มันวนเองนะ ผมเพิ่งบอกว่าวนซ้ายมันก็วนให้ โอเคครับมันต้องแบบนี้นะ อันนี้ให้ AI เกี่ยวเลยทุกคน พ่อหนุ่ม ผิวสีฮะโอ้เท่จัง โอ้ยปานจรวดเลยทุกคนนะฮะวิ่ง20เลยนะทุกคน สมฉายาเลยฮะอุ้ยเบรกล้อกระดก เกี่ยวได้ไวครับวิ่ง20กิโลเมตรเลยฮะคันนี้ นี่ต้องวนนะทุกคนถึงจะเหมาะสมจริง ถอยถอยนะต้องถอยนะทุกพี่ นั่นแหละนั่นแหละ นี่ครับเกี่ยวเป็น เดินรอบแล้วทุกคนนะ นี่มันจะตัดตรงให้เราครับตรงกว่าครับถ้า AI เกี่ยวให้ <laughs> นะฮะเหมาะครับผม แหมน่าเล่นขึ้นนะครับผมนะฮะ ตัวฟางพุ่งนะทุกคน รอบก่อนผมเล่นฟางแบบย้อยๆผมไม่ค่อย เขาเรียกอะไร <laughs> ไม่ค่อยได้ถ่ายด้านหลังครับ ว่าเดี๋ยวมีคนจับผิดเนี่ยฟางไม่เหมือนจริงไงว่าอย่างเงี้ยฮะ <laughs> เนี่ยส่วนใหญ่ผมจะเล่นแบบมุมนี้ทุกคนนะ คันสังเกตได้คลิปก่อนนะครับผมเนี่ยอันนี้ผม สามารถเล่นแบบ มุมนี้ได้ทุกคนรอบมุมนี้ได้ฮะนี่ ช่วงบรรยากาศ8 โมงครับมีหมอกนะครับผมทุกคน เย็นๆเลยนะฮะเกียร์แบบเย็นๆเลยนะฮะตอนนี้ ตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจนะครับทำไมมันเขียนโค้ดเกี่ยวข้าว ให้มันเกี่ยวข้าวได้ครับต้องให้คนมาแก้ทีหลังนะฮะ แต่มันเกี่ยวเนื่องเรื่องเอฟเฟกต์ด้วยครับผมเอฟเฟกต์ข้าวด้านหลังนะฮะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะฮะ แต่ว่าผมแก้ ฟางเยอะเหมือนกันนะด้านหลังครับ กว่ามันจะเข้าที่ฮะ นี่ก็ยังไม่สมจริงเท่าไหร่ทุกคนออกเป็นเส้นอยู่นะดูนะฮะนี่ ต้องไปศึกษาระบบ การทำ texture นะครับผมนะฮะ ของตัวฟางอีกเยอะทุกคนฮะ ถ้าเจาะลึกจริงโอ้โหผมว่า มีเยอะกว่านั้นครับผม <laughs> นี่เรายังแค่แปลงนะครับผมไม่ใช่การสร้างเนี่ย ลองนั่งดู คลิปของเมืองนอกครับผมโอ้โห เขาได้เรื่องภาษานะเขาก็คงไม่ยากฮะ เราเน้นแบบว่าบางทีอ่านไม่ออกครับอาศัยดู เขาทำครับเขาพูดอะไรก็ฟังไม่ออกครับ บาง <laughs> ทีก็เปิดแปลบ้างเล็กน้อย แล้วก็ ถ้ามีเวลาศึกษาจริงก็ผมคิดว่า น่าจะทำได้นะครับผม สร้างขึ้นมาใหม่เลยเนี่ย เพราะว่าส่วนใหญ่โปรแกรมก็จะ ลิงก์กันให้หมดแล้วนะฮะทุกวันนี้ add-on นะฮะ เราแค่กดคลิกเดียวนะมันโยง โค้ดโยง คำให้เลยนะครับผม ชื่อนะครับที่เราตั้งไว้อะไรเงี้ยนะ ลองนั่งดูแล้วนะครับผม ยาวไปยาวไป นี่ก็การแปลงรถก็จะง่ายขึ้นแล้วนะครับผมเพราะว่าเราสามารถ เกี่ยวได้ เกี่ยวข้าวได้นะครับผมนะฮะแบบว่ารถคันเดียวกันเงี้ยผมนะฮะ ไม่จำเป็นต้องแยกหมดแล้วนะครับผม <laughs> สนุกครับงานนี้ แต่คันนี้มันเกี่ยวได้เร็วด้วยนะทุกคนนะ วิ่ง20 กิโลเมตรเนี่ยนี่วนมาทำไมเนี่ย วนมาทำไมเนี่ยพี่ โอ้มันจะเก็บทำไมตรงนี้ มันติดแบ็คโอ้ยลูกพี่ ติดถุงปุ๋ยนะแต่ผมเก็บมันให้มันหน่อยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันจะ เป็นกังวลนะครับ <laughs> AI ไม่ยอมฮะไม่ปล่อยให้เหลือครับ นี่โอเค อ่ะเก็บให้แล้ว เฮ้ยไม่เอาไม่เอา ไม่เอาป้าคนนี้ เอาไว้รุ่นหน่อย เฮ้ยวัยรุ่นไปไหนแล้วมีแต่ผู้หญิง <laughs> โอเคเอาพ่อหนุ่มคนนี้ฮะ พ่อหนวดโอ้โหทรงแบบ <laughs> เฮฟวี่เลยนะคนนี้ ไปฮะอันนี้ก็มั่วไปแล้วนะคุณ วนขวาอีกแล้วนะฮะไม่ได้ไม่ได้วนขวาไปนู่นไม่ได้ ทีนี้ก็การแปลงหมอดจะสนุกขึ้นเงี้ยผมเพราะว่า เกี่ยวข้าวได้ทุกเวอร์ชั่นเลยนะฮะ ทุกชนิดแล้วกันเรียกทุกชนิดนะทุกประเภท นี่วนกลับไปแล้วฮะ ไปครับ ขาวๆนี่เป็นข้าวตายครับผมนะฮะ เหมือนว่าเรามาเกี่ยวช้าไปหน่อยฮะ ยืนต้นตายนะฮะ แล้วก็มันเกี่ยวไม่ได้ด้วยครับผมมันก็จะอยู่อย่างนั้นนะทุกคน <laughs> โอ้โหงานนี้ มีเกี่ยวหลายวันทุกคนเนี่ยใหญ่มากครับผม ต้องพาทีมงานมาลงเลยนะฮะ เดี๋ยวเราชมตัว 2025 ครับมาลงครับผมนะ กดติดตามไว้เลยแล้วกันนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะส่วนใครที่สนใจหมดนะครับผมนะติดต่อที่เพจใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ก็มีทุกภาคทุกเวอร์ชันครับเริ่มต้นที่19นะครับผมนะ2019 2020นี่ครับผมแล้วก็2022ตามด้วย2025ล่าสุดครับผม ในส่วน23ก็ มีอยู่นะฮะแต่ว่า ผมไม่ค่อยได้ปล่อยครับเพราะว่ามันเด้งครับผมเกมส่วนใหญ่มันเด้งฮะเพราะว่ามันใช้สเปค ของมือถือ สูงครับผมนะ อันนี้เกี่ยวแบบซิกแซกกลับแล้วทุกคนนะ ไม่วนแล้ว วิ่งได้ไวครับ อุ้ย โอ้โหตอนมันเบรกนี่กึกเลยนะเลย พ่อหนุ่มคนนี้เขาเกี่ยวแบบว่าวนกลับแล้วทุกคนนะ ถอยกลับนั่นเองไม่ใช่วนกลับ แล้วแต่อารมณ์ครับ โอเคเดี๋ยวเราจะจัดให้มันเต็มอุ้มแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเรามีทีมงาน รถดำรออยู่นะครับตรงคันนาแล้วคนนะนี่ นู่นฮะ ช่างเอี่ยวของเราครับ ทีมงานมาหลายคนครับวันนี้ มีตำรวจมาดูด้วยนะทุกคน นี่ทีมงานเราอันนี้เป็น กระบะครับผม นี่ครับ ทีมงาน <laughs> ตำรวจมาคุมครับงานนี้ เปิดไฟไว้เลยครับแป๊บแป๊บมือ เอ้า ไม่โชว์ไฟไป โอเคครับสักรอบหนึ่งแล้วกัน เราจะเทข้าวครับ เวลามันจะยืดกันไปเดี๋ยวผมขออนุญาตไปขยับรถมาก่อนแล้วกันนะลงได้หรือเปล่าน่าจะลงไม่ได้อยู่จอดข้างแล้วกันนะ นี่ ต้องอยู่ในระยะมันเนี่ยผมถึงจะเห็นไฟรถเนี่ย เป็นตำรวจนะครับ ลงไปลึกนะเดี๋ยวขึ้นไม่ได้ <laughs> โอเคครับ นี่ ไปครับไปยืนดูรถก่อน นี่ แจ่ม ไปแล้ว โอเคครับเดี๋ยวเราจะ เอาข้าวไปเทก่อนนะครับผมก่อนที่จะจบคลิปนั่นเอง นี่ดูทุกคน รอยล้อนะครับผม ของรถ ลงพื้นดินครับ สมจริงเลยนะครับผม อิช เย้ย เกือบไม่ถึงนะทุกคน นิดเดียวนิดเดียว <laughs> นี่ปล่อยข้าวแล้วนะครับผม โจดเลยทุกคนนะ โอเคครับผมนะก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนนะขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยกันนะครับผมนะฮะ ส่วนใครที่สนใจหมดติดต่อที่เพจใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะปอสวัสดีลาไปก่อนเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย